ฉะนั้นยอด stake เหรียญนะครับ Ethereum บนแพลตฟอร์ม Ethereum 2.0 เนี่ย ก็ทะลุ 4.6 แสนล้านบาทเป็นที่เรียบร้อยแล้ว รายละเอียดเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมหลังคลิปนี้กันนะครับ มูลไปกับช่อง COIN NEWS MOON นะครับ เราได้จั่วหัวข้อนะครับว่าตอนนี้นะครับก็มี จำนวนนะครับของเหรียญ Ethereum นะที่ stake บนแพลตฟอร์ม Ethereum 2.0 เนี่ยเพิ่มถึง 4.6 แสนล้านบาทเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ฉะนั้นเนื้อหาเนี่ยในตัวข่าวเราต้องไปรับชมด้วยกัน ฉะนั้น Ethereum 2.0 นะครับยังมีการ stake แบบเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ตอนนี้มีจำนวน Validator นะครับที่เพิ่มขึ้นจาก 180,000 นะครับเป็น 200,000 จนกระทั่งถึง 1,210,000 นะครับน่าจะประมาณนั้นในเวลาเพียงแค่ 4 สัปดาห์เท่านั้น และจำนวน Validator นะครับที่เพิ่มขึ้น 20,000 รายนะครับทำให้ Ethereum เนี่ยที่ถูก stake นะครับไว้บนเครือข่ายที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง เมื่อเดือนที่แล้วรายงานว่าแพลตฟอร์มอย่าง Ethereum 2.0 นะมีเหรียญนะครับที่ถูก stake เป็นจำนวน 5.91 ล้าน Ether นะครับ หรือคิดเป็นมูลค่าประมาณ 1.27 หมื่นล้านดอลลาร์นะครับและเมื่อเร็วๆนี้แพลตฟอร์มดังกล่าวมีเหรียญ stake ไว้ประมาณ 6.6 ล้าน Ether นะครับคิดเป็นมูลค่าประมาณ 1.4 หมื่นล้านดอลลาร์ ความนิยมของ Ethereum ยังเพิ่มขึ้นนะครับในอุตสาหกรรมของคริปโตเคอเรนซีล่าสุดได้มีการอนุมัตินะครับข้อเสนอ Ethereum 2.0 Chain Merge นะครับที่กำลังเคลื่อนไหวดังกล่าวที่มีการเริ่มกระบวนการการอัปเกรดเครือข่าย Ethereum อย่างเป็นทางการที่จะเปลี่ยนโปรโตคอลแบบ Proof of Work เป็น Proof of Stake นั่นเองนะครับจากที่วิทริกบูทูรินได้ ออกมาอนุมัตินะครับว่าจะมีการย้ายนะครับคือ merge ก็คือเรื่องของการย้ายนะครับระหว่าง Proof of Stake นะครับ Proof of Work ไป Proof of Stake ฉะนั้น การที่จะเป็น Proof of Work ได้อย่างสมบูรณ์ต้องผ่านกระบวนการการย้ายนะครับหรือการ merge คือการนำข้อมูลต่างๆเนี่ยเข้ามาใน Ethereum 2.0 ให้สมบูรณ์เสียก่อนนะครับแต่ขั้นตอนกระบวนการเราได้ทำคลิปอันที่แล้วไปไว้แล้วนะครับ นอกจากนี้การอัปเกรดเช่น Ethereum London Hard Fork ก็มีกำหนดในวันที่ 4 สิงหาคมนะครับจะมีการอัปเกรดใน ธุรกรรมนะครับ EIP 1559 ที่จะเปลี่ยนแปลงค่าธรรมเนียมให้ถูกลง รวมถึง เพิ่มความเร็วในการทำธุรกรรมการเปิด Proof of Stake นะครับในปีหน้าจะเป็นอุปทานของ Ethereum มีภาวะเงินฝืดและจะทำให้ราคาของ Ethereum พุ่งสูงก็เป็นไปได้เหมือนกันโดยนายวิทลิกบูทรินนะครับผู้ก่อตั้ง Ethereum ก็ยังได้เห็น นะครับและก็แสดงความเห็นการประชุมของเขาในงาน ETHCC นะครับณปารีสว่าเขาต้องการให้ Ethereum ถูกใช้มากกว่าแค่ DeFi นะครับ เขาต้องการให้ Ethereum เป็นตัวขับเคลื่อน Utility นะครับที่มากกว่านั้น และราคาไม่ควรจะเป็นปัจจัยหลัก โดยควรคำนึงถึงผลประโยชน์การใช้สอยมากกว่าราคานะครับ ฉะนั้นมูลค่าของ Ethereum ในปัจจุบันมีการฟื้นตัวเนื่องจากว่า Bitcoin นะครับก็มีการเพิ่มขึ้นเนื่องจากกระแสของ Amazon นั่นเอง ตอนนี้นะครับราคา Ethereum มีการซื้อขายกันอยู่ที่ 2,311 ดอลลาร์นะครับ เพิ่มขึ้นจากสัปดาห์ที่แล้วประมาณ 21.2% ตามข้อมูลจาก CoinGecko นะครับ ข้อมูลตรงนี้ก็ระบุเอาไว้นะครับว่า Ethereum นะครับก็จะมีการพัฒนามากขึ้น ฉะนั้น Vitalik Buterin ก็ได้ออกมาสัญญานะครับกับท่านผู้ชม ที่ได้ติดตามข่าวในช่องของผมว่าอีกหน่อยธุรกรรมของ Ethereum นะครับจะ เร็วขึ้นนะครับ แล้วก็สามารถที่จะรับได้ธุรกรรมถึงแสนธุรกรรมเลยนะครับ ใน การ ทำนะครับ หรือการแปลงข้อมูลในแต่ละครั้ง คือจะทำให้เร็วขึ้น อันนี้เป็นคำสัญญาของ Vitalik Buterin แต่ขั้นตอนในการพัฒนาเนี่ยมันต้องไปทีละ step นะครับ ใน step แรกเนี่ยมันจะเป็นของการ merge ก่อนนะครับ การเขียน โปรแกรมการจัดการข้อมูลต่างๆ เพื่อจะย้ายไป ในสู่แพลตฟอร์ม Ethereum 2.0 หรือ Proof of Stake เนี่ยก็เป็นอีกปัจจัยเหมือนกันนะครับงั้น Vitalik Buterin ถึงไม่รีบนะครับ บอกว่า London Hard Fork เนี่ยจะเป็นหน้าด่านนะครับ เป็นประตูไปสู่ Ethereum 2.0 นะครับ ก็ สำหรับ London Hard Fork ในการเกิดครั้งเนี้ยก็ยังไม่ได้เป็นการอัปเกรดในการที่ให้ Ethereum เนี่ยสมบูรณ์ มากที่สุดในรอบนี้นะครับ ก็ยังเกิดปัญหาอยู่บ้างนะครับในการใช้งาน ฉะนั้น ถ้าใครเทรดในเหรียญ Ethereum นะครับ ก็ต้องระวังนะครับว่าถ้าเทรดไปแล้วได้ราคาดีก็โอเคนะครับ แต่ระหว่างนั้นถ้ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ เพราะว่ามันมีเคยมีแพลตฟอร์มอันหนึ่งที่เกิดขึ้นคือ Uniswap นะครับเวอร์ชัน 3.0 พอเปิดตัวมานะครับ ราคาร่วงเลยทันทีนะครับ เนื่องจากว่าการใช้นะครับงานของมันจริงๆเนี่ยมันไม่ได้แก้ไขข้อบกพร่องตรงนั้นนะครับ ค่าธรรมเนียมค่าต่างๆที่ทำธุรกรรมเนี่ยมันแพงขึ้นนะครับ จนทำให้ Uniswap เนี่ยตกกระป๋องไปเลยนะครับ ฉะนั้น Ethereum ก็ต้องระวังเหมือนกันว่า ถ้าเกิดการ London Hard Fork แล้วราคามัน แบบว่าพุ่งขึ้นมาจริงๆเนี่ยนะครับ สิ่งที่ตามมาก็คือว่า กระแสของราคาเนี่ยมันจะอยู่ได้นานขนาดไหนนะครับ ถ้าโปรแกรมไม่มีปัญหาก็โอเคและเคลียร์ไป ถ้าสมมุติว่าไม่มีปัญหา ไม่สามารถแก้ปัญหาเรื่องความเร็ว แล้วก็ความจุ แล้วทำให้ธุรกรรมเนี่ยมันถูกลงได้เนี่ย สิ่งที่ตามมาก็คือว่า นะครับ ราคาเนี่ยของ Ethereum ที่ท่านเก็งกำไรไว้ในตลาด มันก็จะร่วงลงอย่างรุนแรงเหมือนกันนะครับ ฉะนั้นวันนี้ท่านผู้ชมคิดว่าอย่างไรนะครับ ในการเกิด London Hard Fork ครั้งนี้นะครับ ใน 4 สิงหาคม จะทำให้ Ethereum ราคาไปถึง 4,000 ดอลลาร์ได้หรือไม่ ถ้าไปถึง 4,000 ดอลลาร์ได้กด 1 นะครับ ถ้าไปไม่ได้กด 2 แล้วแต่ความคิดของท่านสามารถที่จะให้คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้ แต่สำหรับวันนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง และกดปุ่มติดตาม และสุดท้ายนะครับ เราก็มีทั้งหมด 4 ช่องทางด้วยกันนะครับ คือ Facebook YouTube Line แล้ว Line กลุ่ม แล้วก็ Facebook นะครับ โดยเฉพาะ Line กลุ่มนะครับ เราก็ เป็น ช่องทางไว้การสื่อสารกันนะครับ ก็สมาชิกจะสื่อสารกันนะครับ ที่จะพูดคุยกันเป็น community นะครับ แล้วก็ท่านสามารถเข้าไปได้เลยนะครับ เพราะในนั้นฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่าย สามารถหาพี่หาอาจารย์หาที่ปรึกษา ได้เลยในนั้นนะครับ ฉะนั้นไม่มีค่าใช้จ่ายอะไร แล้วเสร็จแล้วท่านผู้ชมทางบ้านใครเข้ามานะครับ เดี๋ยวผมจะส่งลิงก์ไปให้ แนะนำว่าที่ Facebook ที่เดียวนะครับ ที่เพจที่เดียว แล้วผมจะส่งลิงก์ไปให้ แต่สำหรับวันนี้เราหวังว่า Ethereum จะ go to the moon ไปด้วยกัน พอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง COIN NEWS MOON สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ